สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ครับ <laughs> กับแม่แก้ม เดี๋ยวก็กลับมาอีก สวัสดี FC ครับพี่น้องครับ นี่ว่าจะถ่าส่งน้องอุ๋งอิ๋งครับ อีกแล้วนะครับ ถ่าส่งอยู่หม้องรถตู้เนาะพี่น้อง เพราะว่าด้านในก็จะเป็นของทีมงานเพิ่นนะครับ ผมซูมได้เบิดครับพี่น้อง <laughs> สายซูม
มีเวรมีกรรม
ซูมเห็นเสี่ยนนท์พร้อมครับ
สามปีก็
ป๊าด วานพระเอกหนัง
น้ำเยื่อรุ่นแรกเลย อ๋อหนูท่านอยู่เนี้ยเหรออาจารย์
เห็นภาพมันบรรยายครับ ดีเจสาวน้ำยืนกระถาทรงคือกันพี่น้องนะครับ มาถ่ายข้างนอกคือกัน เนาะ เนี่ยรถแม่แก้มออกเข้ากัน ไปแทนที่แม่แก้ม
โอ้ยสุดยอด
ว่าเจ้าหลาย น่าจะเป็นบ้านพักเพิ่นนะครับอยู่ข้างในครับ มาเลยครับมาเลยมาเลย
พยาบาลด้วยกัน โรงพยาบาล
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม แม่แก้มครับ
บ้านเดียวกันค่ะเลยได้เนี่ย บ้านบุเปือยอำเภอน้ำยืนเลยเนี่ยโอ้ แล้วบ้านปีละ2 เดือนว่าซั่น
โอ้
เออจ้าจ้าดีดีขอบคุณหลายๆที่มาตะก้อย เป็นไปอยู่เลย การเป็นไข่
ผมกับเปียกแล้ว
คนดูหลายจ้า
นะครับพระเอกครับพระเอกหนังนะครับ เบ้า เสี่ยนนท์นะ
จ้าแม่นค่ะ ขอบคุณใจขอบคุณหลายๆนะคะ รวมทำบุญกับแม่หน่อย
โอ้ยลำแสง
บอกแม่หน่อยแล้ว
ก็บ้านรักเด้บ้านรัก แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ ผมว่าจะทำเป็นกลุ่มไอ้แบบมาลัย ให้น้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะแล้วก็จะบัญชีแม่หน่อยเดี๋ยวจะเป็นกิจจะลักษณะ ก็คือ ครบรอบ1ปีน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครบรอบ1ปีที่ให้ FC มารู้จักกันครับ เนาะ แต่บานก็จะมีรางวัล นะครับเป็นกิจกรรมรางวัลก็คือเสื้อ ที่ผมจะเป็นคนทำนะครับแจกเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย แม้กระทั่งค่าส่งก็ไม่มีนะครับ มาแล้วโอ้ยข้อยคือทันครับพี่น้องมื้อนี้ครับ นี่ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ครับ ไปนำอยู่บ่นี่พี่ อยู่ไสอะ ใกล้ๆอาๆๆ ก็สิไปท้ารายการ ใกล้เนาะใกล้ๆนึงหม้องหั้น ประมาณ8โลผมก็สิไปพู้นล่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่าบ้านผมอยู่พู้น สิเฮ็ดอยู่ดิสิเฮ็ดอยู่ สีขาว จองไปแล้วสีขาว เดี๋ยวสิให้ยอดแม่หน่อยเลย สิให้ยอดไว้เขา อืม นี่นะ เป็นอันนี้
เจอกันพรุ่งนี้ที่บ้านหนองปู
เนี่ย
ก็ ไปเลย
เอ้าตัวไม่ได้ส่งน้อง <laughs> ขึ้นรถไปแล้ว <laughs>
บ้านพ่อการชัยจ้า พวกเธอไปที่หลังพวกเธอเป็นแค่คนอาศัย ใช่ไหม เจ้าของบ้านท่านไปก่อน จ้าจะไปหาช่วย เอาเห็นก็ได้คุณ
ขอบคุณเสียนนท์มากเลยนะครับ
ไปบอก ไปน้ำพอกัน
ไปขอนแก่นก่อน ไปแวะส่งไอ้ที่ก่อน
16 16ก็อาจจะบินมา
17จะบินมาได้ครับ
รอ17 17อาจจะบินมาเสาร์แล้วก็ไปว่าไปถึงเงิน
ไปหาสนามบิน สนามบินน้ำตัว คนสิรวยไปหนา
เอาแอมมานี่
พอกันใช่ครับคนสิรวยไปหนาครับพอกันยาก
เอามาไหน
เริ่มกันอะไร
ขอกอดไปหน่อยนะ
เออไปบอกแล้วที่เป็นไหนอาการเรา <laughs> ไปถามข่าวแล้วเนี่ยตัวนั้น <laughs> ฮะ <laughs> ไปบ่แหน่มื้ออื่น
โอเคเจอกันวันที่ 11จ้ะ
11อยู่ไสล่ะ11 <laughs>
เดินทางปลอดภัย
เอาอีกแล้วแม่นอ๋อ เอากับบุญเด้ บุญเดี๋ยวหน่อยสิเฮ็ดบุญ ครับผม <laughs> เดินทางปลอดภัยไปหน่อย ครับ <laughs> พ่อเอก สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผม <laughs> ก็นี่นะครับพี่น้องแบบ มันจะเป็นแบบว่ามาเฮ็ดงานเนาะ จากทางบ้านนอกเรานะครับ มาเฮ็ดกะส่ำมาเที่ยวมาหยังเนาะ <laughs> ออมแอมบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่น แม่น แม่น
หมอลำจ้า
ออมแอม ออมแอม
จ้า
บอกแหนม บอกสูตรแล้วแน่ เราอยากจ่อย
โอ้ย เบิดเวลาเลยแล้ว
กุลสไตล์ครับ กุลสไตล์ กุลสไตล์ หัวใจหมอลำครับ
มาโดนแล้ว
กุลสไตล์ตากฝนค่ะ
เป็นเทื่อแรกเลยเนาะ เป็นเทื่อแรกแล้วก็ตากฝนเนาะ
ครับ
พี่ๆ ไปศรีสะเกษกันไหม
โอ้ย ไปบ่ได้ อยู่ไกล
<laughs>
คิดฮอดเนาะ วันที่นี่จะได้เจอกันอีกทีก็ 20
20 ก็งานป๋าช่วย 3 มื้อ 3 มื้อ 3 มื้อมันอยู่นี่ มันใกล้ๆ นะครับ <laughs> กำลังใจกันเนาะ
ไปเชียร์ทุกเวที
วันนี้ก็เลยตากฝนเลยค่ะ
ใครอยู่ว่าเป็นหวัด คันนี้บ่
ค่ะ มากับพี่ป้ายค่ะ
เอา เรารถ ใส่รถ ใส่รถหยังมาครับเนี่ย
ตอนนี้
หรือกำลังซ่อมอยู่
นายกกำลังไปเบิ่งอันรถตู้ค่ะ
รถตู้มันก็จะง่ายเนี่ย บอกวิธีนะ
มักม่วนมาทางพี่ มักไปทางนั้น ต้องเต้นทุกวัน ต้องเปิดเพลง
เต้นอะไร
เต้นทุกวัน
เมื่อกี้ยังมานั่งอยู่รถหลับเปล่า หันหน้าแป๊บนึงอะ
ต้องเปิดเพลงหนูทุกวันแล้วก็จะผอมเหมือนหนู
โอ้ย โอเคครับ เดินทางปลอดภัย บ่กวนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ดูพี่เจเล่ <laughs> โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ